พาเราฝึกไปชั่งน้ำหนักค่ะ
ทางนี้
กลัว โอ้เนยไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวลูกแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่เออไม่ต้องกลัวลูก ไม่กลัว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  ไม่กลัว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 เอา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  เอาเอาเอา เฉยเฉยพี่ฝน เฉยๆลูกเฉยเฉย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 ครับเฉยเฉยครับลูกเฉยเฉยครับลูก เท่าไหร่
เก้าจุดสี่
ยี่สิบเก้าจุดสี่ ไม่ใช่ขึ้นโต๊ะแล้วมันจะอยู่บนโต๊ะไม่ได้หมอ
กินวันละหกเม็ดอะพี่อ้อม
โอ้
เริ่มแรกด้วยนะที่ให้เนี่ย
โอ้
ก็ต้องสามเม็ดเช้าสามเม็ดเย็น
เฉพาะยาไอ้นี่ใช่ไหมไทรอยด์ยังไม่ไม่เกี่ยวกับยาบำรุงตับอีก
เฉพาะยาค่ะ ใช่
โอ้ my god
อืมเพราะเขาตัวใหญ่ไงเดี๋ยวน้ำหนักก็จะลงพอกินไทรอยด์อะค่ะน้ำหนักก็จะลงผิวก็จะดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าทีเนี้ยเราต้องปรับระดับยาหาระดับยาก่อนก็คือโดยปกติอะค่ะกินไปก่อนประมาณเดือนหนึ่งเราก็ต้องเอามาตรวจเลือดเพื่อที่จะดูว่าไอ้หกเม็ดที่เรากินต่อวันเนี่ย
มันเป็นยังไงบ้าง
ฮอร์โมนที่มันต่ำอะมันสูงขึ้นไหม
ลด ลด อ่าอ่า
มันต้องสูงขึ้นค่ะเพราะตอนนี้เขาขาด มันคือ hypothyroid คือภาวะไทรอยด์ต่ำอืมเขาก็เลยอ้วนกว่าปกติแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวหนังอืม
อื ม อ้วน ค่ะกำไรยืด <laughs> เครียด
ก็ต้องกินไปก่อนเดือนหนึ่งแล้วก็รับมาตรวจเลือดอีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คระดับยาว่าไอถ้าสมมติว่ากินแล้วไอหกเม็ดเนี่ยฮอร์โมนอ่ะโอเคก็คือจบก็คือกินโดสนี้แต่ถ้ามันสูงไปหรือมันต่ำไปเราก็ต้องปรับโดสยา
อ่าได้ได้หมอ ค่ะ ค่ะ ก็ค่าตรวจเลือดก็จะพันห้าใช่ไหมอย่างเดียว
นะคะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
มันเป็นน่ารักมากเป็นยังไงลูก ไข่ไม่เหลือแล้วคันเนี้ย ใช่ป่ะล่ะม่อน ไข่ไม่เหลือแล้วจับได้เหรอจับได้จริงเปล่าจับได้จริงเปล่า หมอบอกว่าจับได้ สบายดีไหม เดี๋ยวก็หายลูก
โอ้ยสุดท้ายเลยโอ้
อยู่เฉยๆลูกไม่ได้ไปไหนลูกไม่ได้ขังฝนไว้
พี่โอ๊ต ไอ้ รถถังโทรถามตรงนะ
มาแล้วเหรอ
เออ
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอย่าไปขี้แตกใส่กรงเขานะเออนอนไป <laughs> เดี๋ยวขี้แตกใส่กรงเขานะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วลูกเออ อาทิตย์หนึ่งนะม่อนนะนะลูกนะ จับได้จริงเปล่าเดี๋ยวแม่จับม่อนหน่อยสิแม่จับม่อนหน่อยสิเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจับได้จริงไหม อืมอืม อืมไม่ใช่หรอกค่ะซึมยาถึงได้จับได้โอ้ยหมาม่อนเอ้ยหมาม่อนอืม อืม ผ่าเมื่อวานตอนเย็นค่ะผ่าเมื่อวานเย็นนะอืม นะ อืม เดี๋ยวแม่อ้อมไป ดูหมอจัดยาก่อนค่ะ อ๋อคนนี้เป็นโรคไต ดูเขานอนดิคะ อ๋อ แม่เขาของมาให้น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวก็กลับแล้วพี่ฝน <laughs> นี่ค่ะ พักไว้ก่อนพอดีแม่อ้อมรอยา ก็เลยเอาพี่ฝนมาพักไว้ก่อนไม่งั้นจะวิ่งทั่วไปหมด น้ำหนักก็ยี่สิบเก้ากิโลเกือบสามสิบกิโลตามความคาดหมาย แมวพันธุ์นี้แบบถ้าเกิดว่ามีพวกขี้หูขี้ตานี่มันจะเป็นแบบนี้หมดเลยเนาะดูไม่สะอาดเลยถ้าแมวเป็นแมวพันธุ์นี้เนาะ มันต้องดูแลอย่างดีนะถ้าไม่ดีนี่แบบไอ้นี่เลยอะ เพราะมันเป็นแมวหน้าย่นอะ ชื่อเต้าหู้ กับเต้าหวย <laughs> อันนี้เต้าหู้ค่ะอันนี้เต้าหวย ทำหมันไหม ทำอะไรเนี่ยแม่ออมก็มองตาไม่เห็นทำหมันค่ะทั้งคู่เลยเต้าหู้กับเต้าหวย แล้วคนนี้อะ คนนี้ชื่อม่อน <laughs> ดูหน้าตาค่ะ <laughs> มันน่ารักนะคะถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะอยากจะได้มันเนี่ยบอกแม่อ้อมนะคะคือแม่อ้อมยินดีที่จะจับมันไปให้ ถามว่าแม่อ้อมอยากเลี้ยงมันไหมก็มันไม่มีที่แล้วนะคะเพราะว่ากรงมันเล็ก กรงมันเล็กมากกรงปื๊ดมันอยู่ไม่ได้เพราะว่ากรงใหญ่ยังไงก็ใครเข้าไม่ได้ แล้วแม่อ้อมก็มีปัญหาว่าไอ้ลุงอ่ะเวลาเอาใครเข้าไปอ่ะไอ้ลุงมันจะเครียดแล้วมันก็จะป่วยอย่างเงี้ยแล้วแม่อ้อมก็ไม่ได้มีเงินเยอะพอที่จะแบบจะรักษาพวกมันไงคะแล้วกรงน่ะทำน่ะถ้าทำใหม่มันตั้งสองหมื่นน่ะแม่อ้อมก็ไม่มีปัญญาหรอกค่ะเพราะฉะนั้น ม่อนก็เลยต้องอยู่ข้างนอก แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะทำจะเอาม่อนอยู่ม่อนต้องตรวจเลือด ตรวจอะไรอีกมีค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดแม่อ้อมไม่ได้รวยไงถ้าแม่อ้อมรวยแม่อ้อมก็จะ ก็จะเลี้ยงมันอยู่ละค่ะสงสารมันไหม <laughs> มันก็น่ารักอยู่ แต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นถามว่ามันลำบากไหมมันก็ไม่ลำบากหรอกมันมีที่กินที่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเข้าไปนอนที่บ้านแม่ผักบุ้งแล้วก็พวก แม่ผักบุ้งกับแม่อ้อมก็ให้เจ้าม่อนมันกินอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าหากมีใครสนใจจะรับเจ้าม่อนก็บอกนะคะแม่อ้อมก็ยินดีที่จะ ให้เจ้าม่อนเลย แต่ทีนี้เนี่ยในหมู่บ้านแม่อ้อมเนี่ยแม่อ้อมจะไม่หาหรอกค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะในหมู่บ้านแมวเยอะมากแล้วก็ จริงๆแล้วบางบ้านก็ไม่ได้ชอบแมวด้วยบางซอยนี้แบบด่ากันจ้าละหวั่นเลยเนี่ยแม่อ้อมไม่สามารถที่จะเอาไปลง ในหมู่บ้านได้จริงๆเจ้าม่อนก็เป็นแมวในหมู่บ้านแต่ไม่รู้ว่าแมวใครที่สำคัญคือว่าอาจจะเจ้าของ มาอยู่แล้วก็ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เท่าเท่าที่ดูนะคะในหมู่บ้านจะเป็นเช่นนั้น
กลับลงจากโรงพยาบาลได้วิ่งเข้าหลังบ้านเลยค่ะ หน้าบ้านไม่เอาค่ะ กลัวทุกครั้งเลยอะถ้าเกิดว่ากลับจากโรงพยาบาลจะเป็นอย่างเงี้ยคือกลัวกลัวว่าจะเอาไปไหน ดิ้นมากเลย ดีนะไม่ขี้แตกใส่กรงเขาอะ อ่าหมอบอกกับแม่อ้อมว่าหลบฝนต้องกินยาไทรอยด์ไปตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าโดสอาจจะลดลง แล้วเนี่ยอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าเนี่ยต้องพาไปตรวจเลือดเพิ่มเติมอีกเนี่ย หลบฝนเนี่ยต้องต้องรักษาตลอดชีวิตเลยอะค่ะ แต่หมอก็บอกว่ายังดีนะที่ว่าค่าตับค่าไตเขาอะค่อนข้างดีเพราะว่าหลบฝนกิน กินยาเอ่อที่แม่อ้อมให้กินยา เอ่อการชักเนี่ยกินไม่ได้เยอะจนเกินไปไงหลบฝนมันก็เลยทำให้ค่าตับค่าไตมันค่อนข้างดีมาก ดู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 ทำพี่ดูมันทำพี่อ่ะดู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 ถีบหัวพี่ปื๊ดดูค่ะดูดู ดู ดูดู มันก็เล่น <laughs> มันก็เล่นกันไม่เลิกเลยคู่เนี้ยเออเอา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  เอาแค่เนี้ยปื๊ดมันอยู่กับตะวันมันก็ไอ้นี่แล้วว่ามันถ้าเกิดจะเอาม่อนมาไม่ได้ หลายอย่างค่ะถ้าถามว่ามันน่ารักไหมมันน่ารักมันก็น่ารักแม่อ้อมก็ยอมรับแต่ว่าแม่อ้อมไม่อยากให้มีปัญหากับไอ้ลุงพูดจริงๆค่ะเราก็ต้องรักชีวิตไอ้ลุงมันด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบว่า เราแบบไอ้นี่เข้ามาเรารู้อยู่ว่านิสัยมันเป็นแบบเนี้ยแม่อ้อมก็ไม่อยากจะไปทำร้ายจิตใจมันรวมทั้งพี่ฝนด้วยเอาจริงๆนะคะไม่รู้ว่าการที่แม่อ้อมรับเข้าสัตว์เข้ามามากๆในบ้านเนี่ยทำให้พี่ฝนมีปัญหาด้วยหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้อง save save สัตว์ในบ้านเราด้วย พอดีเขาทำบ้าน อ่ะเดี๋ยวแม่อ้อมไปกินข้าวก่อน